เอาจริงๆสารภาพเลยว่า พอเรามานั่งนับดีๆ คือเหลืออีกไม่ถึงอาทิตย์อะเราจะหมดนามสกุลที่แบบมีคำว่า บี เอ็น เค ต่อท้ายทั้งที่ก่อนหน้านี้เราก็มีมันมาตลอดแบบว่าหกปีอะไรอย่างเงี้ยมันพอมันใกล้ๆพอเริ่มวัน run through ก็มานั่งคิดว่ามันจะคอนเสิร์ตแล้ว แล้วพอหลังจากคอนเสิร์ตอีกไม่กี่วันก็จะหมดสัญญาแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออเหมือนมันซ้อมหนักๆมันก็เลยแบบว่าเออลืมคิดไปว่าแล้วก็ใจหายมากๆถึงแม้ว่าเรารู้มาสักพักแล้วเรารู้มานานแล้ว แต่ว่าพอมันถึงวันที่มันแบบใกล้แล้วจริงๆอ่ะมันใจหายมากๆแล้วก็ตอนนั้นก็แบบ run through bye bye มันไม่มีอะไรเลยทุกคนมันแบบ run แบบปกติมากแต่แบบมันซึ้งช่วงนั้นมันก็มีความแบบ sensitive นิดนึงพอแบบด้วยความเนื้อเพลงแล้วเราแบบเห็นหน้าเพื่อนที่กำลังแบบร้องด้วยกันอยู่หรือเห็นหน้าเพื่อนในห้องอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบมันเศร้าเนาะคือทุกคนก็คงไม่ได้แบบว่าหายกันไปเลย คิดว่าเดี๋ยวมันก็ต้องมาเจอกันอีกอยู่แล้ว แต่ว่าความที่เราจะได้ทำอะไรแบบซ้อมด้วยกันหรือว่าเจอหน้ากันบ่อยๆ มันคงแบบไม่ได้มีเกิดขึ้นอีกแล้ว สิ่งนี้เราปฏิบัติมาตลอดแบบหกปีคือมันนานมากๆแต่ใดๆแล้วมันก็มันก็คือชีวิต พอถึงวันคอนเสิร์ตตอนแรกนึกว่าจะนอนไม่หลับ แต่ว่าสุดท้ายก็คือนอนหลับเพราะว่าเพลียมากๆ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือเรา run กันจนถึงแบบดึกมากๆ กลับบ้านตีสองก่อนรถตู้จะออกจากตรงนั้นก็ตีสองแล้วอะกว่าจะถึงบ้านกว่าจะนอนจำได้ว่าก่อนวันคอนเสิร์ตนอนตีสี่ครึ่งแล้วคือทุกคนต้องตื่นมาพร้อมเพรียงกันเพื่อมาเจอที่งานคอนเสิร์ตเนี่ยตอนแปดโมงเช้าก็คือนอนไปประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งสอบถามทุกคนทุกคนนอนประมาณนี้หมด แต่ว่ามันก็ตื่นตัวนะ เพราะมันนอนน้อยมันก็เลยตื่นตัวได้มั้งตอนแรกยังไม่ตื่นเต้น แต่พอไอ้ตรงหลังเวทีนี่แหละ คือก่อนที่จะขึ้นไปอ่ะเขาก็มีแบบว่าเรียกรวมเหมือนจะบูมกัน ผู้ใหญ่ก็จะพูดครูอะไรอย่างเงี้ยพี่เชอร์แบบพูดกันก่อนที่จะขึ้นไปแสดงเป็นธรรมเนียมอยู่แล้ว ตรงนั้นคือกลั้นน้ำตาไม่ไหวจริงๆ คือแบบว่าเป็นจุดที่แบบร้องไห้หนักสุดในคอนเรามั้ง คืออยู่บนคอนเราไม่อยากร้อง เพราะว่าเราต้องแสดงต่อไป <laughs> อะไรอย่างเงี้ยพอผู้ใหญ่พูดแล้วแบบเราก็มองเขาพูดทีละคนแล้วเราก็รู้สึกว่าเหมือนมันกำลังจะแบบหายไปแล้วอะสิ่งพวกนี้อะไรประมาณเนี้ยมันเรียกว่าห่างดีกว่า มันแบบเออความเป็น บี เอ็น เค แบบ mood อารมณ์แบบเนี้ยมันจะหายไปแล้วอะไรเงี้ย มันก็ซึ้งอ่ะเออจริงๆก็หลายคนนะที่ร้องพี่มายุก็ร้องเหมือนกันเห็นอยู่ แต่ว่าตอนขึ้นคอนเสิร์ตจำได้ว่าสนุกแบบสนุกมากๆ คือ happy แบบ joy แบบ joy สุดๆแบบพอมันเห็นแฟนคลับแล้วด้วยที่แบบมองลงไปแล้วเขาก็แบบเขาอยากดูเราอะเขาตาเป็นประกายอะยิ่งรู้สึกว่าเราอยากเต้นอยากแสดง ตอนนั้นจำได้เลยถามพี่ staff ข้างหลังว่ากี่โมงแล้วคะผ่านไปสามชั่วโมงแล้วเหรอความรู้สึกเราตอนนั้นเหมือนแบบผ่านไปชั่วโมงนิดๆเองอะไรเงี้ยเรา joy มากๆเราสนุกมากๆมั้งมันก็เลยผ่านไปเร็วด้วย แต่ตอนที่ร้องแบบซึกิโนะที่เป็นเวอร์ชั่นช้าที่แบบเป็น member ทุกคนรวมกันอันนั้นคือจะร้องไห้แล้วคือตอนนั้นเครียดมากว่าคือเราจะต้องร้องท่อนเดียวแบบสดแล้วคือเราร้องไม่ได้ร้องไห้ไม่ได้เพราะถ้าเราร้องไห้เนี่ยเราจะร้องท่อนนั้นไม่ได้ ก็เลยแบบต้องพยายามฮึบมากๆช่วงเป็นดนตรีแล้วมันก็แบบบิวมากอะทุกคนคือหนูเป็นคนที่ sensitive กับแบบทำนองดนตรีเมโลดี้ด้วยแบบมันบิวแบบบิวจัดๆแล้วแบบอลังการมากแล้วพอยิ่งมี member เยอะๆเห็นคนตรงหน้าแบบแฟนคลับเยอะแยะมากมายที่แบบเข้ามาส่งเรานู่นนี่นั่นแล้วมันก็เริ่มบิวเรื่อยๆแล้วในใจหนูก็แบบอย่าร้องอย่าร้องแล้วก็ร้องร้องอยู่นั่นอะจนสุดท้ายก็พยายามแบบฮึบ ก่อนที่จะต้องร้องท่อนเดียวประมาณแบบไม่กี่วิอะไรเงี้ยแล้วก็ไปต่อเออมันก็พอผ่านไปได้ก็ดีใจที่ทุกคนได้ฟังนะคะ